สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ดีๆที่นี่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ ในเมนูของซอสเย็นตาโฟค่ะ เป็นส่วนผสมสำคัญนะคะสำหรับการทำเย็นตาโฟค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีน้ำเปล่าค่ะ รากผักชี กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ปอกเปลือกออกด้วย เต้าหู้ยี้ น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำส้มสายชูค่ะ ขั้นตอนในการทำซอสเย็นตาโฟนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเตรียมเครื่องปั่นแบบนี้ด้วยนะคะ ใช้โถปั่นน้ำนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำรากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงสักหน่อยค่ะ จะได้นำไปปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ ตามด้วยเต้าหู้ยี้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ สำหรับเต้าหู้ยี้นะคะ คุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หาซื้อได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขายแบบเป็นกระปุกนะคะ แล้วก็ซีลไว้เรียบร้อยนะคะ เก็บได้นานทีเดียว นี่ก็ปิดฝานะคะ และปั่นให้ละเอียดค่ะ โอเคค่ะ ปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมที่พร้อมจะนำไปต้มแล้วล่ะค่ะ นำส่วนผสมนะคะที่ปั่นเสร็จแล้วเทลงหม้อค่ะ และเปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆในการต้มนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ซะก่อนค่ะ และตอนนี้เราก็เติมเกลือป่นนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ และน้ำตาลทราย สำหรับเกลือป่นนะคะ ใส่ปริมาณแค่เล็กน้อยก็พอนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ยี้เนี่ยเขาหมักมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเค็มอยู่ในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายนะคะ แล้วก็รอให้ซอสเนี่ยเดือดซะก่อนนะคะ ก็เป็นเอ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับซอสเย็นตาโฟค่ะ ตอนนี้นะคะซอสเดือดดีแล้วนะคะ โอเค ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเล็กจะตักให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ ในซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะคะ รับประกันได้ว่าทำเย็นตาโฟได้อร่อยแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างจะหาซื้อซอสเย็นตาโฟแบบนี้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นลองทำเองดูค่ะ ไม่ยากจริง ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สีแดงสดนะคะมากกว่านี้เหมือนที่ร้านเขาทำขายนะคะก็สามารถใส่สีผสมอาหารสีแดงเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ แต่อันนี้เล็กต้องการสีจากเต้าหู้ยี้แบบธรรมชาติแบบนี้แล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซอสเย็นตาโฟนะคะอีกหนึ่งเมนูง่ายๆจากพวกเรา ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ